ผ้าป่าสามัคคีวัดทุ่งเลไล โดยมีคณะสงฆ์หลวงพ่อบัวทอง เจ้าคณะตำบลท่าแดง เจ้าอาวาสวัดทุ่งเลไล ประธานในพิธีทอดผ้าป่า และเทศมหาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนาวาอากาศเอกพิเศษสมบูรณ์ถ้วยจินดา ประธานพร้อมคณะพันตำรวจโท ด็อกเตอร์รณกิจ ชาญวิชัย และคุณคำลน ปิ่นนิน ร่วมเป็นประธานทั้งคณะทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดทุ่งเลไล ตำบลท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างพระวิหาร ซึ่งกำลังเริ่มก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ เนื่องด้วยทางวัดยังขาดงบประมาณปัจจัยอีกจำนวนมาก จึงได้บอกบุญไปยังบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ใจบุญทางศาสนาช่วยกันรวบรวมคนละเล็กละน้อย เพื่อให้งานก่อสร้างพระวิหารสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลังจากมีการทอดผ้าป่าบุญเสร็จสิ้นแล้ว ทางคณะนาวาอากาศเอกพิเศษสมบูรณ์ถ้วยจินดา พร้อมคณะบุญได้ทำพิธีปลูกต้นพยุงร่วมกันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่วัดทุ่งเลไลและคณะร่วมบุญ ได้เดินทางกลับภูมิลำเนา กรุงเทพมหานคร